บทที่สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวังเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา สเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกาธาตูหิ เทวตาเยภุมเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัจจะ อัตโขจตุนนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานัง เอตทะโหสิ อายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกาธาตูหิเทวตาเยภุมเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัจจะยานุนะมยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวา ภ คะวะโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยยถาปินามะภลวา ปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสัมมิเฉยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุ อันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมคตา อะคะตัมมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิ ตสังขันติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติกาเกอิมังคทังอภาสิ ตันตระโขภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารทีวะเนตานิคหิตวะอิทริยานิรักขันติปัฏฐิตาติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิ เจตวาปลีคัง เจตวาปลีคังอิ ทะคีลังโหหัจจะไมเชเตจะรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนะเทคามัสมินติอปายะภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภุมเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตา สันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังฆจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัทธานังอะระหะโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยะทาปิมยหังเอตระหิ เยปิเตภิกขเวภาวิสสันติอนาค ตะมัทธานัง อะระหะโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะตาสันนิปติตาภาวิสสันติ เสยยะธาปิ มะยะหัง เอตระหิ อจิกิสสมิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ กิตยิสสมิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ เทสิสสมิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ ตังสุนาถะ สาธุกัง มะนะสิกโรถะ ภาสิสสามีติ เอวัม ภันเต ติโข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจโสสุง ภะคะวา เอตทะโวจะ สุสิโลกะมะนุ กัสสามิ ยัตถะภุมมา ตทัสสิตา เยสิตา คิริคัมภรัง ปะหิตตตา สมาหิตา ปุถุสีหาวะ ลัลลีนาโลมะหังสาภิสัมมุโน โอทาตะมะนะสาสุทธาวิปัสสนมานาวิลา ภิญโญปัญจเตนะทวาวเนกปิลวัฏเวตโตมันตยิสัทธาสาวเกสารเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเตจะอตมมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสารนัง เตสัมปะ ตุระหุยานังอมนุสานะทัสสนัง อัมเปเกสตะมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสันตาริง สตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัสถุง อัมเปเกนันทมัทธัง คุงทิสาสัพพาพุทธาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสารเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโว เยโวหังกิตยิสมิคิระหิอนุบุพโส สันตสหัสสาวยคากุมมา กปิวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังจะสสหัสสาเวเหมะวตายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโน โมทัมมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอิเจเตโสตะสหัส หัสสายขานานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง เวนสามิตา ปัสสตายักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชาหิโกเวบุ รัสสะนิเวสนังพิญโยนังสตะสหัสสังยักขานังปะยิรูปาสติ กุมพิโรราชาหิโกโสปะคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาตถารโถปสาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุณตปิสัสสะพหโวอิทินัมมามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ทักกินันจะทิสังราชาวิรุณโล ตัปปสาสติ อุณธัมพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุณตปิตัสสะพหโวอิทินัมมามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณมันโตยัสสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปฏิวันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุณตปิตัสสะภะหะโวอิทินามา มหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวัณณมันโตยัสสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุณตปิตัสสะภะหะโวอิทินามา มหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวัณณมันโตยัสสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมัทิสังตถรัตโถทักขิเนนะวิรูปโขปัจเจ ปัจจิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจโรทิสาทัทธลมานาอัตถังสุวเนกปิลวัตเท ตะเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสทามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกัมมเสโถจะกินุคันทุนิคันทุจะปนโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตตาเสโนจะคันธัมโพนโรราชาสโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพุรุสุริยวัจสาเอเตจันเยจราชาโนคันธัมพาสหราจุภิโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัญจกากัมพลสตราอาคูปายะ ปายาคาสหยาติภิยามุนาตถรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนอาราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคราเชสห สหสาหรันติทิพาทิชิชาปคิวิสุทธา จักขูวิหายสาเต วนมัชฌปตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามัง อภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโนเขมมะกาสิพุทโธ สันนหาหิวาจาหิอุปวะหยันตา นาคสุปันนา สารณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาระโต วาสวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะ เวขสา เวปจิตติสุจิติจะมะปะหาราโทนะมุจีสหสตัญจะปริปุตตานัง สัพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาภริงเสนังราหุพันธ มุปาคมุงสมโยธานิภัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวโยตถะขมุงวารุณาวารุณาเทว โสโมจยสสาเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทสิเตทัตถากายาสเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวานะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยมา จัตทังสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตา สุริย สูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตา นักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวลาหกา วสุนังวสโวเสโถโสปะ ปะสุสักโกปาคะปุริทโถทเสเตทธากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อัตาโคสหภูเทวาชลมัคขิสิขาริวะอาริธกาจะโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโน วารุณาสหธรรมาจะอสุตาจะอเนชกา สุเรยรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทเสเตทธากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สัมมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาคินทาปทุสกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัทาโคหาริโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปะระคามหาปราคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัทากายาสพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอารุณาอาคูเวคะนาสาสหะ โอทาตะขยหาปาโมคคาอาคูเทวาวจิคณาสทามันตาหารัคชามิสกาจะ ยะสัสสิโนทะทะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทะเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง เขมยาตุสิตายามากันละกาจะยะสัสสิโน สัมพิตกาลามะเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมารณรติโนอาคูอัทาโคปรณิมิตาทะเสเตทัทากายาสพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสพเพนานัตตวันนิโน นามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสัทธิสา สหปวุฒชาติ มังคีลังโอคะนินท มานะสวังทักเขโมขตรังนาวังจันทังวะอสิตาติตัง สุพรัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะสนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสมิติงวนังสหัสพรัมมโลกานังมหาพรัมมพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสทะอิสราอาคูปัญจ กวัสวัสสิโน เตสัญจะมัตตันโตอาคาหาริโตปริมาริโต เตจะสัพเพอภิกันตาเตสิทเทเทเวสพรัมมะเก มาระเสนาอภิกามิปัสสะกันนหัสสะมันทิยัง เอถะคันนหัตถะพันธถะราเคนะพันธมัทุโว สมันตาปริวาเร ถะ มาโวมุจจินตะโกจินังอิทิตถะมหาเสโนกันนหะเสนังอเปสยิ ปานินากะละมาหันจะสรังกัตตวานะเพวรัง ยะถา ปะวุสโก เมโฆ ธะนะยันโต สวิชุโก ทัตถาโส ปัจจุทาวติ สกุโท อะสะยังวะเส ตัญจะ สัพพัง อภิญญายะ วะวักขิตวานะจักขุมา ตโต มันติเยสัทธาสาวเกสารเนระเต มาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะตัมปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสารนัง วีตระเคหะปัคคามุงเนสังโลปัมปิอิชยุง สัพเพวิชตะสคามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติ บทที่สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตะปุญญาธิการสะ สัมพันตรายะนิวารณสมัทธัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทวินติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะ อสีตยานุพยัญชนานุภาเวนะ อัฏฐังตระสตมังคลานุภาเวนะ สัมพันตริสิยานุภาเวนะ เกตุมาลานุภาเวนะ ทัสสะปารมิตานุภาเวนะ ทัสสะอุปารมิตานุภาเวนะ ทัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะ ศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะ พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ เตชานุภาเวนะ อิทธานุภาเวนะ พลานุภาเวนะ เยยานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสสะธัมมังคันธานุภาเวนะ นวโลกุตตระธัมมานุภาเวนะ อัฏฐังคิกะมัคคานุภาเวนะ อัฏฐสมาปันติยานุภาเวนะ ชลพิญญานุภาเวนะ จตุสัจจญาณานุภาเวนะ ทัสสะพละญาณานุภาเวนะ สัมพัญญุตญาณานุภาเวนะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะ สัพพปริยานุภาเวนะ รัตนัตยสรณานุภาเวนะ ตุหังสัพพะโรคะโสกุปัทถวะทุกขโทมะนัสสุปายาสาวินัสสันตุสัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุสัพพะสังกัมปาตุหังสมิชันตุกีคายุธาตุหังโหตุสัตตวสะชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสปันพัตตวะนะภูมิคังคา มหาสมุทธาอารักขกาเทเวตาสทาตุมเหอนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังรักข สัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธสุทธิภวตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธสุทธิภวตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธสุทธิภวตุเตนะขตายะขปุตานังปปะกหาริวารณาปริตตสานุภาเวนะหัตวาติสังอุปัตเวนะขตายะขปุตานังปปะกหานิวารณาปริตตสานุภาเวนะหัตวาติสังอุปัตเวนะขตายะขปุตานังปปะกหานิวารณาปริตตสานุภาเวนะหัตวาติสังอุปัตเว บทที่ สิบหก ภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง Yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆ ได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล บทที่ สิบเจ็ด อภิณหปัจจเวกขณปาฐะ Jarādhammamhi jaraṃ anatītā. เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammamhi byādhiṃ anatītā. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammamhi maraṇaṃ anatītā. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo. เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป Kammassakomhi kammadāyādā kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇā. เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissāmi. เราจักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆ วันเทอญ